หยังลูก แม่นหยัง แม่นหยัง น้ำเพชร แม่นหยัง แม่นหยัง น้ำเพชรเพิ่งเคยเห็นแก๊งเลียดัง น้ำเพชรไม่เคยเห็นแก๊งเลียดังนะคะ พาแก๊งเลียดังมาอยู่บ้านใหม่ <laughs> น้ำเพชรไม่เคยเห็น เอ้า <laughs> น้ำเพชรไม่เคยเห็นแก๊งเลียดังนะคะ วันนี้พาแก๊งเลียดังมาอยู่บ้านใหม่ด้วย พามาสี่ตัวทั้งแก๊งเลย ดูดูดู พามาทั้งแก๊ง น้ำเพชรไม่เคยเห็นแก๊งเลียดัง ดูดูแก๊งเลียดัง <laughs> น้องแก้วตา น้องแก้วตาเขาจะรู้จักแก๊งเลียดังนะคะ ใช่ไหมแก้วตา แก้วตารู้จักแก๊งเลียดัง แต่น้ำเพชรไม่รู้จักนะคะ <laughs> ดูดูดู ดีใจ แก๊งเลียดังดีใจ ดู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  พามาอยู่บ้านใหม่ด้วยสี่สหาย สี่ตัวนะคะ <laughs> อยู่นาไม่ได้ ไปเหยียบข้าวเขา เอ้า หอมแก้ม หอมแก้ม แต่น้ำเพชรไม่เคยรู้จัก ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นแก๊งเลียดังนะคะ น้ำเพชรไม่รู้จัก แต่แก้วตานี่รู้จักแต่เด็กเลย พอแล้ว พอแล้ว พอ พอ <laughs> ดู น้ำเพชร น้ำเพชรจ้า น้ำเพชรจ้า มา มา มาหาแม่บ่ พากันมานอนน้ำ นอนน้ำดำเย็นเขานี่แหละ น้ำดำเย็นนะคะ <laughs> นี่คือน้ำดำเย็น เขาชอบมากเลย ไม่รู้เป็นอะไรถึงพากันชอบน้ำดำเย็นนี่ สระใหญ่ไม่นอนนะคะ เขากลัวปลา ปลาเยอะ เขาจะมานอนสระเล็กๆ น้ำดำเย็นเขานี่แหละ แก๊งเลียดังเพิ่งมาวันแรก เราพาแก๊งเลียดังมาอยู่บ้านใหม่สักพักก่อน ให้เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน พากันดื้อไปเหยียบข้าวนะคะ ต้องพามาอยู่บ้านใหม่ อยู่บ้านใหม่นี่คือบริเวณบ้านใครบ้านใหม่ บ้านใครบ้านมันเนาะ ออกไปไม่ได้ หมาเยอะนะ อยู่นานี่ทุ่งกว้างไม่มีขอบเขตนะ เขาก็จะไปเหยียบ เขาพากันไปเหยียบข้าว ก็เลยต้องพามาอยู่บ้านใหม่นะคะ ปกติแก๊งเลียดังจะเกิดที่นี่ พาเขามาเกิดที่บ้านใหม่เนาะ ตอนแม่เขาคลอดเล็กๆ ไปหอบขึ้นรถมาเลยนะคะ มาโตที่นี่ แล้วก็ย้ายจากที่นี่ไปอยู่นานะคะ พอยัง ขึ้นยัง เตรียมขึ้นไปแทะเล็มหญ้ายัง น้ำเพชรเอ้ย น้ำเพชรไม่รู้จักแก๊งเลียดัง ไป ขึ้น เตรียมไปแทะเล็มหญ้า น้ำว้า ทักทายกันหน่อยน้ำว้า ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย <laughs> แน่ แน่ แม่งามใจอ่ะ แม่งามใจจะไล่แก๊งเลียดังไม่ให้ใกล้ลูกเขา นี่เริ่มแล้ว เพราะว่าน้องน้ำเพชรได้ใกล้จะถึงเดือนแล้วนะคะ แม่งามใจจะเป็นสัดเร็วมาก ลูกได้เดือนเดียวเขาจะเริ่มเป็นสัดนะ เขาได้ลูกปีละตัวนะคะ แม่งามใจ น้องน้ำเพชรใกล้จะถึงเดือนแล้วนะคะ น้องน้ำเพชรใกล้จะถึงเดือน รู้สึกว่าแม่งามใจก็จะเริ่มใกล้จะมีกลิ่นเป็นสัดนะคะ เจ้าก้านกล้วยก็จะเริ่มดม ไปแล้ว เขาจะลงกลางทุ่ง เขาจะลงไปแทะเล็มหญ้ากันแล้ว ไปแทะเล็มหญ้ากันแล้ว ร่างกายเขาสมบูรณ์ เขาก็เป็นสัดเร็วนะ ไปแล้ว วิ่งแล้ว พี่กับน้อง วิ่งก่อนใครเลยแหละ ไปแล้ว <laughs> น้ำเพชร ไปแล้ว แม่ก็วิ่งตามลูก วิ่งกันใหญ่เลย